ผมขออัปเดตสถานการณ์ของ BURN PORTAL หน่อยนะครับ ว่ามีรายละเอียดการเผาอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็ไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
มูลไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้มี สอง ประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับ BABYDOGE นะครับ นั่นก็คือรายละเอียดการ BURN PORTAL นะครับ และทำไมต้องมีการลดค่าธรรมเนียมนี้เป็นประเด็นที่สอง ฉะนั้นเราไปดูรายละเอียดของประเด็นแรกกันก่อนนะครับว่า หลัง BURN PORTAL นะครับ มีการเผาอัปเดตไปเท่าไหร่แล้วบ้างนะครับ ในนี้เขาก็บอกว่าการเผาเนี่ยก็อยู่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้แหละนะครับ ของ BURN PORTAL เนี่ยได้เปิดเผยว่าประมาณ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ล้านล้าน BABYDOGE ได้ถูกเผาแล้ว ซึ่งมูลค่าประมาณ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ ถูกเผาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ทำให้ยอดรวมการเผาไหม้สะสมตอนนี้นะครับ จาก อ่า สองแสนสอง อ่า สองแสนสองร้อยเจ็ด ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสองจุดเจ็ดสาม ควอนล้านล้านนะครับ ซึ่งมูลค่าก็ประมาณ แปดร้อยสี่จุดหก ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ถึงล้านล้านเลยนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ อ่า แปดร้อยสี่จุดหก ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งประมาณ แปดสิบเอ็ด ล้านล้านนะครับ BABYDOGE จะถูกเผาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มูลค่าประมาณ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ยอดรวมคือ สองศูนย์สองจุดเจ็ด ล้านล้านนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดการเผานะ ฉะนั้นมันก็มีข้อมูลอื่นอีกจาก อ่า คลิปไอนะครับ ได้ยืนยันกล่าวอ้างเหล่านี้นะครับ เกี่ยวกับข้อมูลของ BABYDOGE เกี่ยวกับจำนวนประมาณ อ่า สองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้า ตันนะครับ ได้ถูกเผาในสัปดาห์ที่ผ่านมา โดย หนึ่งจุดห้า พันล้านล้านได้ถูกเผาในเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็จนถึงตอนนี้ก็ได้รับการเผาประมาณ สี่สิบแปดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการจัดหาสินทรัพย์ของโทเค็นประมาณ สี่แสนสองหมื่น นะครับ ล้านล้านนะ ของเหรียญที่ เป็นจำนวนของ BABYDOGE ทั้งหมดนะครับ หลังจากการ burn ครั้งล่าสุด ตอนนี้ BABYDOGE ก็อยู่ในอันดับที่สี่ใน รายการของสินทรัพย์ที่สูงสุดในการ burn รายวัน ฉะนั้นนะครับ มันก็มีการเผานั่นแหละนะครับ ฉะนั้นการเปิด BURN PORTAL เนี่ยก็มีการเปิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม ของบ้านเขา สิบสี่ ของบ้านเรานะครับ แล้วก็มีการเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นข้อเรียกร้องของสมาชิกด้วย เราก็ยังไม่รู้นะครับว่ารายละเอียดของ BURN PORTAL เนี่ย ลึกๆแล้วเป็นยังไง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือตกตะกอนได้ ได้ ได้ตลอดเวลาละกันนะครับ เราก็ค่อยๆอัปเดตละกัน แต่ว่ามันมีคำถามที่สองที่น่าสนใจ อันนี้มาจาก Twitter ของ Baby Dogecoin นะครับ อ่าวันที่ สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ส่วนใหญ่เขาเอาถอดมาจากคำพูดของ baby dog swap dot com นะครับ ที่เป็นไลฟ์ สดของเขา ซึ่งกลไกนะครับในการลดเขาเรียกว่า ค่าธรรมเนียมในการซื้อจริงๆ ก็คือเรื่องของการเผานั่นแหละนะครับสำหรับใครที่ ต้องการสนุก สนับสนุนการเผานะ นะครับ เขาก็จะได้รับไอ้ ค่าธรรมเนียมหรือเปอร์เซ็นต์นะครับ ค่าฟรีอะไรน้อยลงนั่นเองนะครับ ก็คือว่า เขาต้องการที่จะให้คนเนี่ยซื้อเยอะๆนะครับ เป็นวิธีหนึ่งที่ ที่ลด ต้นทุนจากส่วนกลาง ระดับหนึ่งนะครับ หมายถึงลดเวลานะ ต้นทุนเรื่องของเวลา นะครับ คล้ายๆกับ Luna Classic อะที่ ทำเป็น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ Tax Burn นะครับ แต่ตัวนี้จะต่างกัน นะครับ คือใครที่ซื้อ ซื้อไปเยอะๆนะครับ เขาจะลดค่าธรรมเนียมให้ แล้วเขาก็จะทำการ เผา นะครับ ตาม อัตราส่วนในการซื้อของสมาชิก ซึ่งต่างกับเหรียญ คอมมูย่อยๆ อันอื่นนะครับ อย่างเช่น Floki อย่างเช่น Volt Inu นะครับ ที่เผาเองจากส่วนกลาง นะ ตรงนี้เขาก็ใช้วิธีนะครับ ที่แตกต่างกันไปนะ เนื่องจากว่า BABYDOGE เยอะด้วย นะครับ คืออุปทานเยอะมาก แล้วก็เยอะเกินไปที่ ศูนย์จะหายในระยะเวลาอันสั้นๆ อ่ะ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เขาบอกว่า อ่า ทำการเผาใดๆนะครับ จะได้รับค่าธรรมเนียมมาตรฐานคือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้ที่เผาโทเค็นมากถึง ห้า ล้าน จะได้มีค่าธรรมเนียมเพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ที่ทำการเผาคือน่าจะเป็นผู้ที่ซื้อนั่นแหละ นะครับ แต่ผู้ที่ทำการเผาสูงถึง ห้าสิบ ล้าน ก็จะได้รับค่าธรรมเนียมการซื้อ แปดเปอร์เซ็นต์ อัตรานี้ลดลงเรื่อยๆ จนถึงค่าธรรมเนียมขั้นต่ำคือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่เผาโทเค็นมากถึง ยี่สิบห้า ล้านล้านโทเค็นนะครับ ก็น่าจะเป็นส่วนกลางในการเผาแหละ แต่เร่งให้คนซื้อ เราก็ลดค่าธรรมเนียมนะครับ คือกำลังจะบอกกับเราว่าคุณซื้อตอนนี้คือคุณเป็นวาฬ หลักการน่าจะประมาณนี้ ถ้าผิดพลาดอะไรเดี๋ยวผม แก้ในคลิปหลังให้ ซึ่งในขณะนี้นะครับ BABYDOGE ก็ อ่า BURN PORTAL เนี่ยกำลังจะมานะครับ แต่ชุมชนอ่ะก็ ก็เห็นแล้วว่า BABYDOGE เนี่ยเริ่มเผาเรื่อยๆ แต่ไม่ได้เผาเยอะนะครับ แค่ แปดสิบเอ็ด trillion นะครับ ล่าสุดก็มีการ burn สี่สิบเอ็ด trillion แล้วนะครับ ที่ถึงก่อนหน้านี้ก็คือ สี่สิบเอ็ด T นั่นเอง นะครับ ฉะนั้น BABYDOGE ก็มีการเพิ่มตลอดราคา Standard Standard อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ตัว สามพันเก้าร้อย กว่านะครับ ข้อมูลนี้มาจาก CoinGecko นะครับ ถ้าเกิดอยากรู้เงินไทยคูณสามสิบสองเข้าไปนะ ก็หลักการเผาเนี่ย น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ คือต้องการให้เร่งให้เกิดการซื้อ นะครับ เราก็ลดค่าธรรมเนียมให้กับสำหรับผู้ซื้อ แล้วก็ตัวเองก็ทำการเผาซึ่งต่างจากที่อื่นนะครับ เพราะที่อื่นมันอุปทานมันน้อยนี่ เขาก็เลยจัดการเผา ตามรอบของมันได้ง่ายนะครับ แต่อันนี้อุปทานมันเยอะไปต้องเหลือต้องสองแสนน่ะนะครับ สองแสนล้านล้านน่ะ จะจะเผายังไงให้เร็วก็คือล่อให้คุณเป็นวาฬนั่นแหละ นะครับ ใครซื้อเยอะก็เป็นวาฬก็ น่าจะรู้อยู่นะครับว่าใครจะเป็นคนซื้อนั่นเอง ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มี ช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่ม เรามีกลุ่ม BABYDOGE ด้วยนะครับ อย่าลืม นะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า BABYDOGE นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Volume พุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก เอ็กซ์ ที ดอท คอม เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง Spot ทั้ง Future นะครับ Volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้ รายได้เสริมนะครับ คือได้ ยู เอส ดี ที เพิ่ม นะครับ เพื่อจะทำให้คุณ สามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืม แชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ ช่วยเพิ่มประสบการณ์ของคุณ